Paula style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำเมนูอาหารฝรั่งอีกแล้วนะคะ สไตล์พอล่านะคะเพื่อน <laughs> นะอันนี้ก็คือนะคะ shank นะคะ lamb shank ที่เขาเอากระดูกออกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนะคะ อันนี้ก็นะคะเอาแต่เนื้อไม่มีกระดูกปกติพอล่าก็จะทำมีกระดูกนะคะขาขาแกะนะคะเพื่อนแต่ตอนนี้ทำสำเร็จมาแล้วขอเลาะกระดูกให้เรียบร้อยพอล่าก็จะมาทำ slow cooking เนาะ slow นะคะ ก็คือตุ๋นนั่นแหละค่ะ ตุ๋น lamb shank นะคะ เดี๋ยวพอล่าก็จะเอาเนื้อแกะไปล้างก่อนนะคะ ว่ามีอะไรเครื่องปรุงพอล่าก็มีนะคะกระเทียมหอมแล้วก็ใบมะกรูดก็ตะไคร้นะคะ อันนี้ตุ๋นแบบสไตล์พอล่านะคะ เพื่อนออกไทยๆหน่อยนะคะ ออกอีสาน <laughs> ไม่ค่อยออกฝรั่งเท่าไหร่นะคะ เพื่อนเนี่ยเครื่องเครื่อง slow cooking พอล่านะคะ ก็จะมีพริกไทยดำนะคะซีอิ๊วดำนะคะ เกลือนะคะ น้ำมันหอยค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ เครื่องปรุงของพอล่าไม่มีอะไรมากมาย ก่อนอื่นพอล่าขอไปล้างอ่า lamb shank ก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนหน้าตาอ่า lamb shank พอล่าล้างเรียบร้อยนะคะพอล่าล้างด้วยเกลือและน้ำมะนาวนะเพื่อนจะไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเลยนะคะสีเขาก็จะซีดนิดนึงนะคะด้วยน้ำมะนาวกับเกลือนะคะกลิ่นหอมค่ะไม่มีกลิ่นคาวแน่นอนรับรองนะคะพอล่าทำนะคะเพื่อนนะคะมีอยู่สี่ชิ้นนะคะพอล่าก็จะเอาลงหม้อเพื่อไปผัดนะคะ ไปลงหม้อก่อนแล้วก็ผัดก่อนใส่น้ำนะคะคั่วเครื่องให้เข้ากันนะคะเพื่อนนะคะ เดี๋ยวไปชมการทำเลยนะคะ ค่ะเพื่อนพอล่าก็จะผัดเครื่องด้วยน้ำมันงานะคะก็เหยาะน้ำมันงานิดนึงนะคะ ค่ะเพื่อนตอนนี้หม้อก็ร้อนนะพอล่าก็จะเอาเครื่องลงผัดนะมีหัวหอมแดงกระเทียมนะคะ ใบมะกรูดนะคะตะไคร้นะคะ นี่ค่ะของเครื่องอ่า slow cooking พอล่านะคะเพื่อน ผัดเครื่องให้หอมนะคะ แล้วค่อยเอาเนื้อแลมลงนะคะ พอล่าก็จะโรยเกลือนะคะผัดลงไปด้วยกันนะคะ จากนั้นพอล่าก็จะเติมเนื้อแกะลงไปเลยนะคะ ลงไปผัดเข้ากันเลยนะคะเพิ่มความหอมก่อนนะคะค่อยเติมน้ำนะคะ สี่ชิ้นนะคะ ได้ประมาณสองหรือสามเสิร์ฟนี่แหละค่ะนะคะ อาจจะสี่เสิร์ฟก็ได้นะคะ <laughs> เพราะบ้านผมกินไม่เยอะพักนี้ค่ะนะคะ ถ้าไม่หมดเราก็เก็บไว้ในช่องแข็งได้นะคะเพื่อน ผัดเลยค่ะผัดเข้ากับน้ำมันงานะคะหอมหอมกับเพื่อนสิ ส่วนมากทางฝรั่งเขาทำเขาก็จะใส่ slow cooking เนาะใส่หม้อ slow cooking แต่พอล่า ไม่ไม่ชอบไม่ทันใจเหมือนทำแบบนี้อะค่ะหม้อไฟฟ้าพอล่ามีนะแต่ไม่ทำ <laughs> ชอบทำแบบนี้ดีกว่านะคะ เพื่อนได้อรรถรสนะได้รสชาติด้วยนะคะ อร่อยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเลยหอมอย่างเดียวเลยนะคะ จากนั้นพอล่าก็จะใส่พริกไทยนะคะพริกไทยดำนะคะ ลงไปเลยนะคะ ใส่เยอะหอมเยอะค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ตามใจชอบนะคะ เพราะเราไม่ได้ทานน้ำเนาะกินแต่เนื้อ <laughs> ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ ความเข้มข้นซีอิ๊วดำนะคะเพื่อน ผงนัวค่ะ คนอร์ผงนะคะ ผัดเครื่องให้เข้ากันเลยค่ะ ก่อนเติมน้ำนะคะ เป็นไงคะ สีสันออกมาก็ น่าทานแล้วค่ะ ยังไม่สุกนะคะ <laughs> เติมน้ำพอท่วมท่วมแกะนะเพื่อน ถ้าน้ำแห้งก็ค่อยๆเช็คแล้วก็เติมนะคะเพราะพอล่าจะ slow cooking อยู่ประมาณสองชั่วโมงนะคะ เพื่อนค่อยมาเช็คกันนะคะ ค่ะพอล่าก็จะปิดฝาไว้สองชั่วโมงนะเพื่อนทำไฟอ่อน slow cooking ช่วงระหว่างรอพอล่าก็จะไปทำเครื่องเคียงไปทำมันบดนะคะ กินกับ lamb shank slow cooking นะเพื่อนนะคะ เดี๋ยวมาชมขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะเพื่อนตอนนี้อ่า lamb shank ตุ๋นของพอล่าก็ อ่าครบ <laughs> พอล่าคลุกสามชั่วโมงค่ะเพื่อนไม่ได้สองชั่วโมงนะสามชั่วโมงนะเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยเปื่อยยุ่ยนะคะ เดี๋ยวพอล่าไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยพอล่าจะมาทำอ่า อ่า อ่ามันฝรั่งบดนะคะ มันฝรั่งสุกเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็พอล่าก็จะปรุงด้วยอะไรเอ่ยนะคะ มาดูกันนะคะ พอล่าจะคลุกด้วย น้ำมันงานะคะ เพื่อนใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่อ่า เนยเนาะนะคะ ใส่เนยลงไปนะคะ เนยตัวนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ เพื่อนเพราะคุณพ่อบ้านเขาทุกอย่างต้อง low fat low cholesterol <laughs> <laughs> ไม่มีไขมันนะคะ อายุเยอะแล้วก็ดูแลสุขภาพนิดนึงนะเพื่อนนะคะ พอล่าก็ชอบทานนะอันเนี้ย มันฝรั่งบดเนี่ยนะคะพอล่าก็จะบดนะคะเข้ากันก็ใส่แค่นี้ค่ะนะคะเนยมันเค็มอยู่แล้วนะคะเพื่อนเค็มๆมันๆนะคะไม่ต้องใส่เกลือนะคะตอนต้มพอล่าก็ใส่เกลือแล้วนะคะพอล่าก็จะบดเข้ากับน้ำมันงาตรงนี้นะคะ บดจนละเอียดนะคะเพื่อนแล้วค่อยไปเสิร์ฟกับอ่า slow cooking lamb เนาะ ตุ๋นแกะแกะตุ๋นของพอล่าเลยเพื่อนนะคะ วันหยุดก็ทำเมนู ยากขึ้นมานิดนึงนะคะวันทำงานก็ทำเมนูสบายๆสไตล์พอล่านะคะเพื่อนวันไหนเวลาเยอะนะคะเราก็ทำอะไรที่มัน มีประดิษฐ์ประดอยนิดนึงทำยากนิดนึงนะคะ <laughs> ที่ใช้เวลาไม่ยากหรอกเพื่อนนะคะค่อยๆทำไปนะคะเพื่อนพอล่าไม่ได้เก่งนะคะ ทำแต่พ่อบ้านก็ทานได้พอล่าก็ทานได้แต่คนอื่นไม่มั่นใจนะคะ <laughs> ไม่รับรอง <laughs> นะคะ พอกินอยู่สองคนนะคะไม่มีใครมาติให้เลยก็เลยไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ <laughs> ค่ะเพื่อน มันฝรั่งบดของพอล่าก็เสร็จออกมาหน้าตาน่าทานนะคะเดี๋ยวจัดจานเสิร์ฟกับแกะตุ๋นเลยนะคะ ใส่มันฝรั่งลงไปเลยค่ะนะคะ จากนั้นพอล่าก็จะมี เม็ดถั่วลันเตานะเพื่อน เม็ดถั่วลันเตามีประโยชน์อร่อยมากนะเพื่อนหวานมันนะคะนะ ต้มและดื่มซดน้ำเขาจะมีวิตามินมากเลยนะคะเพื่อนนะคะเนี่ย นะคะ พอล่าก็จะโรยนะคะโรยลงไปเลยค่ะนะคะเขาทานกับอะไรเอ่ยน้ำจิ้มก็จะเป็นมิ้นท์นะคะคือแรมเนี่ยคุณพ่อบ้านจะชอบกับ mint sauce นะคะถ้าเป็นหมูเขาก็จะเป็นกับ apple sauce เนาะแต่ละเนื้อสัตว์แต่ละชนิดของเขาเขาก็จะมีซอสของเขากินกับนะคะแตกต่างกับบ้านเรามากเลยนะคะเพื่อน ค่ะเพื่อน slow cooking lamb shank ของพอล่านะคะ แกะตุ๋นง่ายๆสไตล์พอล่านะเพื่อนนะคะทำออกมาก็สีสันน่าทานนะคะกินกับเมล็ดถั่วลันเตาแล้วก็มันฝรั่งบดง่ายๆสไตล์พอล่านะเพื่อนนะคะเป็นเมนูที่คุณพ่อบ้านชอบของโปรดของคุณพ่อบ้านนะคะเมนูนี้นะคะพอล่าก็จัดจานเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟคุณพ่อบ้านแล้วนะคะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอล่านะคะพอล่าอัพคลิปทุกวันนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ